เป็นรถที่ turn เข้ามาไม่เอาก็ไม่ได้ถ้าไม่เอาเราก็ไม่ได้ขายรถ เขาอยากได้คันนี้ turn คันนี้ถ้าไม่ turn ไม่ได้ผมไม่ซื้อกับคุณนะขายตามสภาพพอใจก่อนค่อยซื้อ 49,000 ไม่ถึง 50,000 49,000 ตัดออกถ้าคิดว่าซ่อมไม่แพงถามคนรู้จักถามช่างก่อนค่อยมาซื้อก็ได้ 6-7 คันเนี่ยเครื่องไม่ดีสักคันถ้าซื้อแล้วไม่รับคืนถ้าจะเอาอ่ะเตรียมเงินไว้เผื่อซ่อมด้วยเป็นรถที่ turn เข้ามา คือถ้าสภาพเนี้ยเอามาขายผมไม่ได้รับซื้อไม่เอาก็ไม่ได้ถ้าไม่เอาเราก็ไม่ได้ขายรถพอเข้าใจไหมก็คือเป็นอย่างนี้นะพวกเนี้ยเรารู้อยู่แล้วว่าเครื่องมันไม่ดีแต่แรกลูกค้าเขาเอาเข้ามา turn เขามา turn ถือว่าเขาอยากได้คันนี้ turn คันนี้ถ้าไม่ turn ไม่ได้ผมไม่ซื้อกับคุณนะถ้างั้นอ่ะเขาจะไปซื้อที่อื่นที่รับได้เราก็ต้องรับเอาเข้ามาแล้วเราก็ต้องมาขายถูกเอาแล้วก็บอกความจริงเลยว่านี่ที่ turn เข้ามาแต่ละคันเนี่ยมันเครื่องไม่ดีแต่ถ้าเอาแบบนี้มาขายนะผมไม่ได้รับซื้อแต่ผมรับ turn รับทุกกรณีจะรถสภาพไหนก็ได้ตามราคาของมันคือถ้ารถเครื่องไม่ดีก็ตี turn ได้ถูกลงถ้าเกียร์ไม่ดีก็ตี turn ได้ถูกลงรถชนมาก็ตีได้ถูกลงแต่ผมจะไม่เข้าจัดไฟแนนซ์ผมจะมาขายตัดออกก็คือขายตามสภาพผมบอกแล้วนะพอใจก่อนค่อยซื้อมาลองได้ถ้าซื้อแล้วไม่รับคืนนะลองจนกว่าจะพอใจก่อนค่อยซื้อไปมาฟังเสียงเครื่องเสียงอะไรก่อนนะมาลองขับดูเกียร์ดูอะไรก่อนนะสตาร์ทเครื่องให้ฟังหน่อยเป็น Prerunner เครื่อง 3,000 นะเป็น Prerunner มีจมูกทีนี้ผม turn เข้ามา 139,000 ที่ turn เข้ามานะผมจะตัดขาดทุนออกไปอยู่ที่ 99,000 ไปเลย ไม่ต้องถึงแสนมาตัดเอาสตาร์ทฟังเครื่องนี้มันไม่ดีตรงไหนคันนี้ช่างเขาเช็คว่าคันนี้เครื่องไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีก็ไม่ต้องซ่อมไหนมันไม่ดีตรงไหน มันสั่นแค่สั่นโอ้ยเลยกูขาดทุนโอเคตัดออกไปเลยสั่นก็ช่างมันนี่ liner ไม่มีนะมาดูดิมาดูฟังเสียงเครื่องนี้มันสั่นยังไงนี่ภายในประมาณนี้เบาะเบอะขาดหมดแล้ว พวงมาลัยแต่งซิ่งมาเป็นได้ตัว Prerunner นะมันสั่นยังไง
เวลาสตาร์ทไปนานๆเครื่องมันจะสั่นแล้วน้ำมันจะดังด้วยครับจะมีน้ำดังด้วย
โอเคเอามาลองดูนะ 99,000 เตรียมเงินไว้ซ่อมด้วยถ้าซื้อไปอ่ะเอาดูคันต่อไปคันนี้เคยขายไปแล้วรอบหนึ่งลูกค้าขี่ไปแล้วว่าเครื่องไม่ดีก็เลยเอามาคืนแต่รอบนี้ผมไม่ให้คืนแล้วนะก็คือว่าให้มาลองก่อนผมบอกแล้วไงว่าคืนไม่ได้แต่ต้องมาลองให้พอใจก่อนนะค่อยซื้อไปคันนี้เคยขายไปแล้วรอบหนึ่งนะเอานี้คันนี้เราเคยตี turn เข้ามา 155,000 อันนี้เดี๋ยวตัดออกไปเลย 99,000 เหมือนกันไม่ต้องถึงแสน มา 99,000 เชฟโรเลต ตาหวาน ตัวท็อปด้วยนะเอาอันนี้เครื่องไม่ดีตรงไหนลองสตาร์ทฟังเครื่องสิ 99,000 แม็กเลเนอร์ ดีๆเลยสีสันโอเคใช้ได้เลยตัวท็อปสุด LTZ มาลองได้แต่ถ้าลองแล้วซื้อแล้วไม่รับคืนบอกแล้วไงขายราคานี้นี่มันแต่งเครื่องอย่างนี้มา เอาฟังเสียง 99,000เตรียมเงินเผื่อซ่อมด้วยเอาโอเคดูคันต่อไปดับเครื่องเลยช่างคันนี้เหมือนกันเทิร์นเข้ามา 79,000 ตอนเทิร์นเข้ามา 79,000 แต่จะขาย 49,000 ไม่ถึง 50,000 เอาไปเลย ไอ้อันนี้มันไม่ดีตรงไหนลองสตาร์ทหน่อยน้ำดันเฉยๆเอาเตรียมไว้ใส่ฝาหน่อย คันนี้น้ำดัน พ่วงหม้อไหมหม้อไม่มีไฟไหมดูความสกปรกของมันนะ <laughs> ไม่ใช่ความสะอาด เดี๋ยวพ่วงเพราะหม้อมันอยู่ข้างหลังด้วยนี่หม้อไม่ได้อยู่ตรงข้างหน้านะคันนี้เหมือนเป็นรถแต่งซิ่งมาก่อน ไททันโหลดเตี้ยมากเลย 49,000 พอ เอาแต่ยางมันดีนะโอ้ยางโคตรใหม่เลยโคตรดีเลย โอ้ 49,000 เอาไปเลยตัดออกไปขายพวกนี้ปุ๊บเงินเดี๋ยวผมจะเอาไปนั้นดีกว่าได้เงินจาก ตรงนี้มาเดี๋ยวเอาไป ทำคลิปช่วยเหลือสังคม งบเอาเป็นงบช่วยเหลือสังคมดีกว่าไหนลองสตาร์ทเครื่องหน่อยเดี๋ยวผมมาฟังเครื่องต่อ คันนี้เทิร์นเข้ามา 65,000 69,000แล้วนี่ใช่ไหมน่าจะ 69,000 แต่คันนี้มันที่จากขายออกมันเป็นเครื่องเบนซินตอนเดียว 49,000 ตัดออก 49,000 ไม่ถึง 50,000 49,000 ไปเลย ได้หลังคาเคลงเคลบอยเรียบร้อยหมดละ มาดูแสงเครื่องคันนี้ก่อนกระจกหน้าแตก เตรียมไปซ่อมด้วย
อันนี้เครื่องยังดีอยู่
ฮะ
เครื่องยังดีอยู่
เครื่องดีอยู่
แต่ว่าน้ำมันดันเฉย
น้ำดันเฉยๆ โอเคสุดท้ายก็อย่าเพิ่งเชื่อผมมาลองเอา มาลองเอารถ พวกนี้ตัดออกไปให้หมดเลยไม่อยากให้อยู่ในเต็นท์อันนี้บอกแล้วนะ 49,000 มันได้เป็นเครื่องเบนซินดูรอบคัน NGV หรือ LPG นี่ CNG มีแก๊ส CNG ให้ด้วยไม่รับคืนนะ 49,000 เอาดูห้องเครื่องหน่อยนี่แต่เครื่องก็ยังนิ่งดีอยู่นะ โอเค ไปดูคันต่อไปคันนี้เหมือนเคยรีวิวแล้วคันนี้เครื่องดังแต๊ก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 เลยแต่รถโอเคเลยนะใช้ได้นะภายในสีสันใช้ได้หมดนะแต่เสียงเครื่องไม่ได้เลยเครื่องไม่ดีเลยอ่ะดูสีรอบคันหน่อยล้อมงล้อแม็กครบอยู่นะ เดี๋ยวก่อนฟังเสียงเครื่องนะ 159,000 บาทพอ เอา159,000 บาทพอตัวท็อปด้วยนะตัว E นะ ไม่ใช่ตัว S นะเห็นไหมดูฟังก์ชันพวงมาลัยเห็นไหมในตัว E เบาะหนังสภาพเตรียมซ่อมไว้เลยบอกไว้เลยถ้าจะมาซื้อ MG 6 ปี 59 คันนี้มันเป็นไร เครื่องมันสั่นใช่ไหม แค่เครื่องสั่นเหรอ อ๋อแค่ราคานี้ทำได้ไม่มีปัญหามันลอกนิดเดียวแต่ดูอันเครื่องไอ้ที่ว่ามีปัญหาคือมีเครื่องใช่ไหม มีเครื่องอันสตาร์ทติดไหม
ติดเลยครับ
ไหนกุญแจดิคันนี้ MG ใหม่ๆตัวใหญ่ๆเลยนี่เอาเงี้ย 115,000
ไม่ถึง 120,000
เอา ซื้อใหม่ไม่ใช่เกือบล้านเหรอรุ่นนี้ เหลือแค่นี้อ่ะในเครื่องสั่นไหนลองดูที่คือมาก สั่นมากสั่นน้อยก็คือไม่ดีเราก็ตัดออกไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่มันก็ไม่ได้สั่นมากนะ
เวลาเราขี่ ใส่ R ใส่ D นะครับขี่ไปแล้วมันจะสะดุด
สะดุดนิดนึง
ใช่ครับ
เอาใครแก้เป็นมาซื้อเอาใครแก้ไม่เป็นไม่ต้องมาซื้อคือว่าผมไม่รับคืนหรือว่าใครคิดว่าไม่เป็นไรขี่แบบสะดุดก็ได้ก็มาซื้อเอาไปศึกษาก่อนว่าซ่อมแพงไหมถ้าคิดว่าซ่อมไม่แพงถามคนรู้จักถามช่างก่อนค่อยมาซื้อก็ได้อ่ะมาดูคันนี้คันนี้เป็นข้อผิดพลาดของผมเอง คันนี้ผมให้คนไปซื้อที่ลานประมูลแต่ข้อเสียของลานประมูลคือมันลองขับไม่ได้เครื่องอะดีนะแต่เกียร์ไม่ดีเราฟังได้แค่เสียงเครื่องเวลาเราไปประมูลรถน่ะแต่เขาไม่ให้เราลองขับไงเลยพลาดงั้นก็ต้องมาขายขาดทุนออกแต่อันอื่นน่ะเป็นรถเก่าเป็นรถที่เทิร์นเข้ามาแต่คันนี้ เกิดจาก ไปซื้อมาแล้วมันลองขับไม่ได้เราก็ต้องรับสภาพคือเขาไม่รับผิดชอบอยู่แล้วลานที่ลานนะที่ลานประมูลนะคือคุณดูเองไม่ดีก็ต้องรับผิดชอบเองและผมไม่อยากซ่อมมันมาตัดขาดทุนออกไปเลยเป็น Ford 4 ประตู Wildtrak ปี 57 เกียร์ออโต้ ตัวนี้เกียร์เป็นอะไรนะเกียร์สะดุดเหรอ
ใช่ครับเกียร์สะดุดครับ
แค่เกียร์สะดุดไม่อยากขายเลยไม่อยากทำเลยเอาดูจะขายอยู่ที่ตัดออกไปที่ 249,000 พอเกียร์ออโต้ Wildtrak เป็นตัวท็อปด้วยนะ นี่ตัวอันนี้มันผมจำชื่อไม่ได้อันนี้เป็นของจากโรงงานเป็นตัวท็อปของ Wildtrak เนอะเกียร์ออโต้ราคาก็คือเตรียมเงินเผื่อเรื่องเกียร์ด้วยอันนี้ ยอมเลยยอมเจ็บเลยไม่เป็นไรมันพลาดมาก็ต้องขาดทุนไปวิ่งมา 201,000อ่ะเกียร์ออโต้หนึ่งอะไรนะ200,000เท่าไหร่นะ
249,000
249,000อ่ะเดี๋ยวดูห้องเครื่องดิฟังเสียงเครื่องเครื่องดีนะนิ่มเลยเครื่องนิ่มเลยน้ำก็ไม่ดงไม่ดันนะดูน้ำสีน้ำจาก หม้อพักน้ำเนี่ยมันไม่ดำไม่ขุ่นไม่เป็นโคลน หัวนน็อตโอเคใช้ได้หมดเลยรถเดิมดีอยู่ครับอาจจะซ่อม 20,000 30,000 50,000 ผมไม่รู้เอาไปซ่อมเองนะสนใจถ้าเข้ามาซื้อแล้วไม่รับคืนมาลองจนพอใจก่อนค่อยซื้อไปถ้าออกจากเต็นท์แล้วจ่ายเงินแล้วเฉพาะกลุ่มนี้ไม่ได้รับคืนเพราะเราขายให้แบบ ถูกแล้วผมบอกเลยดีกว่าเราไปเสี่ยงประมูลถ้าไปประมูลมาไม่รู้ไม่แน่เลยอันนี้คุณเอาไม่เอาไม่เป็นไรแต่ถ้าไปประมูล ถ้าพลาดมาอย่างนี้ต้องรับผิดชอบนะต้องจ่ายเงินให้เขาแล้วเขาไม่รับคืนแน่นอนแต่ไม่ได้ลองนะอันนี้ยังได้ลองพอใจแล้วค่อยซื้อสวัสดีครับเต็นท์มังกรครับ